ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่
สวัสดีค่ะ ก็คงจะต้องใช้คำว่า 38 ปีแห่งความหลังที่ได้มาเป็นครูโรงเรียนเทศบาลวัดหลวงราชาวาสแห่งนี้ โชคดีที่มีผู้บริหารที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีลูกศิษย์ที่ดี ที่นี่นะคะเราอยู่กันแบบครอบครัว แบบพี่แบบน้องห่วงหาอาทรกัน มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ร่วมกันพัฒนาเด็กพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหาร เพื่อนเพื่อนครูและน้องๆทุกคนที่ดูแลกันมาเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าพี่จะเกษียณอายุราชการไปแล้ว ถ้าพี่มีอะไรพอที่จะทำประโยชน์เพื่อโรงเรียนแห่งนี้ได้ พี่ก็ยินดี เพราะว่าเรายังเป็นพี่เป็นน้องและเรายังรักกันอยู่เสมอ ขอบคุณค่ะ
เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
สวัสดีค่ะน้องๆ ครูโรงเรียนเทศบาลวัดหลวง วันนี้พี่ขออนุญาตนะคะใช้คำว่าพี่น้องแทนยศถาบรรดาศักดิ์ที่เราเคยมีกันอยู่นะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนโรงเรียนวัดหลวงทุกคน วันนี้ก็ให้พี่มาพูดลานักเรียนแล้วก็ครู เนื่องในการที่พี่จะเกษียณอายุราชการ ก่อนอื่นพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ อยากจะพูดเลยว่าขอบคุณมากๆ ที่ดูแลพี่เป็นอย่างดี ช่วยเหลือพี่ทุกอย่างนะคะ ในงานไม่ว่าจะงานอะไรเอ่ยปากน้องไม่เคยขัดพี่ นะคะ ขอบคุณจากใจ และก็ความเป็นพี่เป็นน้องของเรา แม้ว่าพี่จะไปจากที่นี่แล้ว ก็ตาม ความเป็นพี่เป็นน้องของเราจะยังคงอยู่กับพี่ตลอดไปนะคะ มีงานอะไรน้องๆสามารถเรียกพี่มาช่วยเหลือได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนคุณครูอยากจะขอบใจพวกเธอทุกคนที่เป็นเด็กที่ว่าง่ายสำหรับครูสราวลีเสมอมา ครูขอให้เธอ มีความสุข ขอให้เธอโชคดี ขอให้เธอมีงานดีๆทำ ขอให้เธอมีชีวิตที่ดี เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดี สุดท้ายครูขอให้เธอมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้
สวัสดีค่ะ จากใจครูศศิธรธรรมถาวร ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการทศพลบุญมีราช ท่านรองมนูพรหมอินทร์ คณะครู นักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดหลวงราชาวาส ที่ให้โอกาสในการทำงานในการอบรมสั่งสอนนักเรียน เมื่อได้โอกาสนี้แล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆ เพื่อให้ ทุกอย่างเป็นไปตามประสบการณ์ชีวิต ตอนนี้ถึงเวลาเกษียณอายุ ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในโรงเรียนนี้ ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองนักเรียน คณะครู โรงเรียนเทศบาลวัดหลวงราชาวาสให้มีความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธ ลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคน